มา เอ๊ะสวัสดีครับ
เก็ตครับแต่เมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ต่อให้
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ต่อให้พี่จะหยอดสัก
ไปละกูใส่เลย ดูดิไอ้เฮียนั่นผัวเหรอไอ้เฮียถอดเสื้อ ใช่ถอดเสื้อไม่ใช่เสร็จกูสัตว์ เฮ้ย เอากันละเอากันละ
มีคนเลย ไม่เห็นมีคนเลย
สวัสดีครับ
เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงอะ
ฮะ เสียงอะไรอ่ะ
อย่างคนตะกี้เนี่ย
เอาก็นึกว่ามีอะไร
เนี่ย เขาอยู่ข้างนอกเหรอ
อย่าเข้าไปเฮ้ยอย่าเข้าไป
มีคน
<laughs> มึงอย่าเข้าไปดิ
ไม่เห็น
โอเคโอเค
มาออกมาปล่อยเขาไป
ไม่เห็นจะมีใครเลย
ได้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 พี่ชาย
ปล่อยเขาปล่อยเขาให้เขาเสร็จก่อนแล้วค่อยต่อ
เข้ามา
ไป
เฮ้ยจะออกมาทำไม
เฮ้ยป้าป้าป้าเฮ้ยไปหากินเหล้ากันเดี๋ยวมาเรา
ไปไปไป
ปล่อยเขาเซิร์งกันไปเถอะ
ไหนวะ
ไปไปรอรอฟังฟัง
ในขนาดนั้นเอง
คืออะไรอะเธอ
ทำอะไรกันเนี่ย
ฟัง
เขา
ขอโทษ
ฟังฟัง
ทำอะไรกัน
ปาครับ
ฟังฟัง
ขอโทษฮะขอโทษนะ
มาดูเข้าไม่ได้หรอ
ได้ได้ได้
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
อ๋อผมมาซุ่มครับผมมาซุ่ม
อ๋อ
มามาเปลี่ยนเสื้อครับ
ผมเจอแล้วต้องโดนส้นตีนซะแล้ว
ไอ้เหี้ย
ผมซุ่มทำคลิปครับผม
ผมมาเช็คห้องเฉยๆผมมาเช็คห้องเฉยๆฮะ
เฮ้ยไปกินเบียร์มาทำไมปล่อยเขาไปดิโว้
อ๋อเช็คครับ แล้วคนนี้รับงานไหมเนี่ย
กินเบียร์
ฮะ
ปล่อยเขาไปเถอะ
คนนี้รับรับงานใช่ไหมเนี่ย
อยู่ที่เงินค่ะ
ไม่
ฮะอะไรนะ
หลอกหลอกไม่รับ
รับ
เออไปไป
มาดูเฉย
รับเข้ามาทำไม
ไปไป ปล่อยเขาตอนนี้ไปกันดิ
ๆ มาดูไง
โอ้มาดู
มีอะไรให้ดูไหมอะไรเนี้ย
ไม่มีหรอก
ดูของผมไหมครับ
เสียสายตา
ดูผม
ไม่ไม่ดูดูผมดูผม
อ๋อไม่เอาครีมไปกันเถอะน่ากลัว
ผมเป็นไง
ไม่ โอเคฮะโอเคฮะ
ผมใสๆ
แถวนี้แถว
เข้ามามา
เปล่า
นี้พ้นซุ่ม
แถวนี้น่ากลัวมากเลยนะครับเมื่อกี้
พ้นพ้นซุ่มเยอะมากเลยอะ
อะไรนะ
เออไอคนข้างบนเนี่ยอะไรวะแม่ง
แบบไปห้องไหนก็เจอห้องละคนละคนเนี่ย
เรายังเข้าไปดูไม่ครบทุกห้องเลย
คุณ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  ไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรแล้ว ไปไหน
ไม่ไป ไปต่อยดีกว่า
ไปได้ปะ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูอย่าเพิ่งเข้าเอาเข้าให้มันเซิร์ฟกันก่อนค่อยเข้าไอ้เหี้ย
ไปเขา
ขายไหมคะพี่ชายพี่ชายผมดำขายไหมคะ
หา ผมไม่ได้ขายครับ
พี่ชายผมดำขายไหมคะ
ครับผมรับใครครับรับไหนครับ
รับงานค่ะ
ลืมจริงขอโทษ
ผมเหลือรับงานนะครับผมรับมา
ที
เสื้อดำรับงานไหมคะ
เต็ม
ฮะ
ขอโทษ
รับงานค่ะ
ลืมจริง
อ๋อแรป
นายนายนาย
ๆลืมจริงๆ
นาย
เนี่ย
ผมรับ
ครับว่า
สนปะ
ฮัลโหลวีน่า
รับงานเหรอพี่ชาย
ผม
ใช่วีน่า
ห้าหมื่น
เยอะแล้วนะ
เอาวะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ห้าหมื่นเลย
ห้าหมื่น
ผมผมมีสิบห้าล้าน
ใช่หรอทำไมเสียง
ให้เท่าไหร่อะผมผมรับอะเอาปะ
ยี่สิบถือว่าเยอะแล้ว
ฮะ
ผมรับ
ผู้ชายเหรอ
ครับ
เราเคยเจอกัน
ตามตามตามสบายเลยครับพี่ชาย
เรามากับเพื่อนเรา
ลองใหม่ครับ
ตามสบายเลยครับ
มีมิติ
เราเรากันไปเองนะผมไม่เกี่ยว
เรามิติใหม่ไหมครับ
เหลืองผมผมไม่เอาเหลือง
หลอกไปห้องน้ำด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับถ่ายรูปกัน
สวัสดีค่ะผู้ชาย
ทำอะไรครับโอ้ยเฮียทำอะไรครับ
เออมาเดินสวยๆค่ะ
อืมไป ไปบ้านพักผมไหมครับ
ฮัลโหลฮะ
ไปบ้านพักตากอากาศกับผมครับ
ฮัลโหลคนสวย
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะเนี่ย
ไปบ้านพักพักตากอากาศกับผมครับ
เออตรงไหนคะ
ริมทะเลครับไปนะครับ
ฮะ
คนไหนพูด
ไปไหมครับ ไปไหมครับริมทะเล
เออเอาเพื่อนเราไปด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ฮะฮะอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยนายหลบไปก่อนเราดิวงานอยู่ใจเย็น
อ๋อ
เราขอเถอะเดี๋ยวเราได้แล้วเรามาบอก
แล้วสรุปเรารับไหมอะ
เราปั่นเล่นน่ะ
ผมรู้ผมรู้
ครับสวัสดีครับ
คุณ ไหนเพื่อนคุณ เพื่อนคุณอยู่ไหนอะ
ฮัลโหลฮะฮัลโหลฮะ
คุณ
สวัสดีครับ
ได้ยินไหมฮะสวัสดีครับ
เฮ้ยอย่ามุงดิ
ฮัลโหลฮะได้ยินไหมฮะ
เฮ้ยเฮียแม่ง
ไปไหนฮะเนี่ย
มึงขาดมาจากไหนกันเนี่ยเหี้ยแต่ละคนเนี่ย
รีบไปไหนฮะ
แต่ละคนแม่งขาดมาจากไหนกันวะเฮ็ดแม่
ครับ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 
ฮัลโหลรีบไปไหนฮะเนี่ยเอ้าไปเ
ตามหาก่อน
ฉยแต่นะฮะ
มันไปได้ไม่กี่ที่หรอกบ้านนี้เข้าได้ไหมวะบ้านนี้เข้าได้ไหมไม่ได้
ว้าว
อ้าวเป็นไรวะสวัสดีครับ สวัสดีครับ วิวสวยไหมครับ
อะไรนะคะ
วิวสวยไหมครับ
อ๋อค่ะ
บ้านนี้มันเข้าไปได้ครับ
บ้านไหน
บ้านเนี้ยครับ
เนี่ยเหรอ
ครับ
ได้ดิ
อ๋อ มาเที่ยวเหรอครับ
อ๋อใช่ค่ะ
มาคนเดียวเหรอครับ
เปล่า
อ๋อ
ครับ
มากับแฟนหรือเปล่า
เปล่า
เปล่า
มากับเพื่อน
แสดงว่า ไหนเพื่อนครับ
ไม่ใช่เพื่อนเป็นเพื่อน
เพื่อนเหรอ เนี่ยครับ
ใช่เป็นเพื่อนไม่ใช่เพื่อน
อ๋อ
ลองไปหาดูว่าเพื่อนแปลว่าอะไร
สวัสดีครับ
โอเคครับชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อน้ำฝน
น้ำฝนอ๋อเข้ากับผมเลย ผมน้ำตก
ชื่ออะไรอะ
น้ำตก
<laughs>
เข้ากันอยู่ไหมครับ
กูเห็นกูเลียนแบบไป
เข้ากันไหมครับ
เราไปแล้วนะ
ไปไหนอะครับ
อ๋อเข้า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 ก็ได้ค่ะ
ขอเบอร์ไว้ได้ไหมครับ ขอเบอร์ไว้ได้ไหมครับ
อ๋อได้ได้ได้
ครับ
หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดเจ็ด
หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดเจ็ด เข้ามาครับ คุณน้ำฝน
โอเคชื่ออะไรอะน้ำตกเหรอเอาดีๆชื่ออะไร
จัสตินครับ ผมจัสตินครับโอเคครับ
ชื่ออะไรนะ
จัสตินครับ
โอเคค่ะ
ไม่มีแฟนใช่ไหมครับ
เราไปละ
ผมอยากแบบดูใจคุณนะครับ
ไม่มีไม่มี อ๋อไม่มีค่ะ
ผมมีโอกาสเปิดใจให้ผมอยู่ใช่ไหมครับ มีโอกาส
ไม่รู้เดี๋ยวคุยดูก่อน
ก็ได้ครับอย่าเพิ่งปิดใจนะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับ เดี๋ยวไว้ผมโทรไปครับ
ไปละไปละ
ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
อืม เดี๋ยวแสดงความเป็นห่วงนิดนึง แสดงความเป็นห่วงขำๆก่อน แสดงความเป็นห่วงก่อน ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
อ๋อโทรมาเช็คเฉยๆครับ
อ๋อโอเคโอเค
อยู่ไหนแล้วครับ
อยู่บ้านไมเคิล
อ๋อเอ้ยระวังนะครับพวกนั้นมันหื่นมากเลยผมไปมาผมรับไม่ได้เลย
โอเค
อยู่ดีอยู่ดีเขาแบบมาถามผมอะรับงานหรือเปล่าทั้งที่ผมเป็นผู้ชายอะ
อ๋อ
ระวังนะครับ ขนาดเป็นผู้ชายเขายังไม่เว้นนะคุณระวังด้วยนะครับผมเป็นห่วง
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคครับ ไอ้เหี้ย กูนี่แหละหื่นเองไอ้สัตว์ เย็ดเป็ด
ผมมีสองล้านอ่ะเอาเอาไปทำอะไรได้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพวกอยู่ข้างบน
แค่สองล้านโอ้โหเอาไปให้มันมีทั้งสิบล้านก่อนนะคะแล้วค่อยมาคุยกัน
พวกอยู่พวกอยู่ข้างบน
สองล้านก็ได้แค่ได้แค่หนึ่งวิอ่ะ
เราเราสิบล้านได้เลย
แค่จอค่ะ
อยู่ข้างบน
ถ้าผมเรียก
อยู่ข้างบนเงียบๆนะครับ
มาได้เพราะมีประมาณ
จะนอนจะนอน
สองล้านนะพอเปล่า
มันได้ยินไหมวะ เฮ้ยเขาส่งข้อความมาหากูอ่ะ น้ำตก
เออไม่อยาก
ว่าไงครับ ว่าไงครับ น้ำฝน คิดถึงเหรอครับ คิดถึงเหรอครับ
เดี๋ยวมึงเจอท่านี้
ผมเป็นห่วงนะครับ ไอ้เหี้ยโคตรน่าเห็น ผมเป็นห่วงนะครับ
เดี๋ยวมึงหาก่อน
คิดถึงก็ทักมาได้นะครับ อ๋อ มาอีกตอนไหนครับ
ดูเก่งในเพื่อ
อ๋อ หลายประเทศเลยครับ คุณล่ะ คุณล่ะ เหี้ยไปทำอะไรกันข้างบน แอบฟังอยู่อ๋อเดี๋ยวคิดว่าทำอะไร
โอ้ย ตีกูเลย ไม่ไหวนะน้อง
อยู่เฟซ
ทำให้ดู
อ๋อ เป็นแก๊งเหรอ
เหี้ยจัดเลย
เป็นแก๊งเหรอครับ
เจ๊สอนมา
ขอดีซีได้ปะ
เออ กูว่าใช่
มึงเรียกผัวเลยเหรอกูยังไม่ได้ซี่กันเลย
ซี่กันแล้วเฮ้ยน้องวนเฮ้ย
กูไม่เสี่ยง
ผมอยู่ โรงเรียนครับตอนนี้ ผมเรียน อยู่
กระแดะ เดี๋ยวคนปัญญาอ่อนเลย
ดี
ไปไปไป
เอ็ก ดีกับอาชีวะครับ
เดี๋ยวคนไม่เต็มปาก
ชีวะแล้วก็ แล้วก็
โอ้โห
ได
อันนี้คือ
ครับ
ขัดถูอย่างดี
อ๋อ
ได้เอี่ยมเอี่ยมไง
ผมจะแวะไปหาคุณได้ยังไงครับ ผมจะ แวะไป หา คุณ
เจ็ดจ้า
ได้ยังไง ครับ เอ๋
ไม่ได้
กูมาจีบหญิงด้วย
เจสไปผับปะไอหมีไปผับ
เป็นเขาไปพักกันแล้ว
พี่เจสปะ
ต่อตอบ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ไอ้เหี้ย มันขึ้นไงวะ เออ อยากว่ายน้ำเหรอเฮ้ย น้ำมันตื้นนี่หว่า น้ำมันตื้นนี่หว่า บ้านเหมือนชีวิตจริงเลยว่ะบ้านนี้ ไปแล้วเหรอวะเฮ้ยคิดถึงเลย กลัวเซิร์งกันแน่ไม่ต้องห่วง เซิร์งกันแน่เซิร์งกันแน่คู่นี้แหละ คู่นี้แหละเซิร์งกันแน่ นายนาย นาย นาย อะไรวะ เอฟ เจ็ด เอาไว้อะ ทำไมมันต่อยเอียงวะ ไอ้เหี้ย ไปแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้เขาทักมาว่าอะไรวะ มาสมัครเฟซครับ ขอดีซีหน่อย ขอดีซีหน่อยครับ ขอดีซีหน่อยครับไอ้เหี้ยกูเล่นแม่งนอกเลยสัตว์ ไปดูว่าไม่ขึ้น เฮ้ยเด็กเอ็นมาใหม่เต็มเลย
ไอ้เจียว
ไอ้เขียวนี่ไงคนข้างๆเปล่า
ไม่ใช่ไอ้เจียวเจียวหวาน
เจียวหวานด้วย
ใช่
โอ้
พี่สาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาชื่อคนที่พี่หาอีกรอบเลยพี่
เจียวหวานเจียวหวาน
เจียวหวาน
ไปจุดห้องแอดไป ไปจุดที่ห้องเหรอเฮ้ยเอาเหรอเฮ้ยที่ไหนวะ ดิสซาเวต
ได้
หาไม่เจอเลยสักคนไม่รู้ว่าไปนอนหรือยัง
เหี้ย เอาต่อ
ตอนนี้อยู่คนเดียวเราหรือ
ใช่ครับใครเนี่ย
ตอนไหนวะทับ
สวัสดีครับน้อง
สภาอีกคนนึง
สวัสดีครับ
แหมไม่ไม่น่าไม่น่ามารู้จัก
พาผมไปห้องน้ำหน่อย
ในประเทศเนี้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า
ไม่รู้จักกันตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ
ไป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 ดูดิไปดูดิ
เข้ามีมีข้างในมีอะไรวะเมื่อกี้เข้าไป
อุ้ยเฮียทักมาแล้วอ่ะ นี่ครับ ไอ้เฮียน่ารักด้วยกูบอกเลย กูบอกเลย โคตรน่ารักอ่ะ โอ้ยเฮียกูแบบอยากเปิดให้ดูนะมันจะเป็นไรวะวะ มันจะเป็นไรวะเฮ้ยคุยดีซีอยู่เนี่ย ไอ้เฮียแบบน่ารักอ่ะกูบอกเลย อุ้ยเฮียแบบดีซีน่ารักอ่ะกูบอกเลยมึงอยากเห็นปะ มึงอยากเห็นเปล่า <laughs> อยากเห็นกันเปล่า กูอยากให้ดูไงดีวะ เฮ้ยแต่แบบก๊อตอยู่นะตัวจริงแล้วอ่ะบอกเลย ให้ดูดีซีเป็นผ่านแล้วกัน นี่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 เหี้ย